สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ เอาละครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับตัวละครยอดนิยมอีกหนึ่งตัวละครนะครับ ที่ไม่ว่าใครๆเนี่ยก็ต้องหามาใช้งานกันอย่างแน่นอนนะครับผม นั่นก็คือตัวละครโปรโตกัส ดี เอส นั่นเองนะครับ หรือว่า S หมัดอัคคีนะครับผม ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูความสามารถของตัวละครนี้กันนะครับ ว่ามันมี skill อะไรที่น่าสนใจบ้าง และการเข้ามาของตัวละครลูฟี่นิวเวอร์เนี่ยจะทำให้ S หมัดอัคคีเนี่ยยังน่าใช้งานอยู่หรือเปล่านะครับผม โอเคนะครับสำหรับตัวละคร S นะครับก็เป็นตัวละครสังกัด Strength นะครับผม แล้วก็เป็นตัวละคร meta มาตั้งแต่เกมเปิดวันแรกเลยนะครับ เพราะว่า skill การใช้งานของตัวละคร S เนี่ยค่อนข้างโกงมากๆนะครับ แล้วก็เป็นตัวละครที่หามาใช้งานได้ง่ายที่สุดในช่วงแรกเลยนะครับผม เพราะว่าตัวละคร S เนี่ยมันจะมีแพ็กเกจการเติมเงินครั้งแรกนะครับผม ก็คือไม่ว่าจะเติมจำนวนเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับ ก็จะได้รับตัวละคร S มาใช้งานกันฟรีๆสองตัวเลยนะครับผม รู้สึกว่าแพ็กเกจต่ำสุดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งดอลลาร์เนาะ ประมาณ ยี่สิบเก้าบาท สามสิบบาทประมาณนี้นะครับผม ก็เลยทำให้ตัวละคร S เนี่ยเป็นตัวละครที่หลายๆคนนิยมนำมาใช้งานในช่วงแรกๆนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถแล้วก็ skill ใช้งานของตัวละคร S หมัดอัคคีนะครับว่ามันมี skill ใช้งานอะไรบ้างนะครับผม สำหรับ skill ที่หนึ่งของ S นะครับ S นะครับจะทำการสุ่มโจมตีศัตรูสามเป้าหมายนะครับ พร้อมกับลดเกราะของศัตรูลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะทำให้ศัตรูที่โดนโจมตีนะครับ ติดสถานะเผาไหม้เป็นจำนวนสาม turn นะครับผม ส่วนข้อความสุดท้ายเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันหมายถึงอะไรนะครับ ตรงที่เขียนว่า if the target is a warrior นะครับผม ตรงนี้เนี่ยจากที่ผมลองแปลดูนะครับ มันมีความหมายประมาณว่าถ้าเป้าหมายเนี่ยเป็น warrior จะถูกสถานะเผาไหม้แรงขึ้นนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้นะครับว่าในเกมนี้เนี่ยตัวละครไหนที่มันเป็น warrior บ้างนะครับผม เพราะว่าสังกัดอื่นๆสายอื่นๆเนี่ยมันก็จะเป็นพวก Fighter Slasher Shooter Support อะไรพวกนี้นะครับผม ไม่เห็นมันจะมีสายของตัวละคร Warrior เลยนะครับ ไม่รู้ว่าเขาแปลผิดหรือว่ายังไงนะครับผม ถ้าใครพอที่จะเข้าใจความหมายตรงนี้เนี่ยรบกวนคอมเมนต์บอกผมที่ด้านล่างคลิปสักหน่อยนะครับ โอเคนะครับ ต่อมาสกิลที่สองของตัวละคร S นะครับผม เวลาที่ S เนี่ยโจมตีศัตรูแบบปกตินะครับ จะทำให้ศัตรูที่โดนโจมตีเนี่ยถูกลดเกราะลง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผม และถ้าศัตรูที่โดนโจมตีเนี่ยติดสถานะเผาไหม้อยู่เนี่ยจะทำให้ S เนี่ยตีแรงขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งมันก็จะเหมาะสำหรับเป็นการ combo กับสกิลที่หนึ่งนะครับผม เพราะว่าสกิลที่หนึ่งเนี่ยเวลาที่ S นะครับทำการโจมตีเนี่ยจะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะเผาไหม้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่ศัตรูติดสถานะเผาไหม้แล้วถูก S โจมตีแบบปกติเนี่ยก็จะโดนโจมตีแรงขึ้นนั่นเองนะครับผม มันก็เลยเป็นอีกหนึ่งสกิลนะครับที่ทำให้ตัวละคร S เนี่ยจัดอยู่ในระดับที่โกงมากๆนะครับผม ต่อไปนะครับสกิลที่สามของ S นะครับผมก็เป็นสกิลติดตัวนะครับ ตัวละคร S เนี่ยจะได้รับเกราะเพิ่มขึ้น สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะได้รับพลังชีวิตเพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือทั้งถึกแล้วก็ทั้งแรงนะครับผม โอเคนะครับ ต่อไปไปดูกันที่สกิลที่สี่นะครับ สำหรับสกิลที่สี่ของ S นะครับผมก็คือเวลาที่ตัวละคร S นะครับถูกโจมตี และถ้าศัตรูที่โจมตีใส่ S นะครับ มีพลังป้องกันน้อยกว่า S เนี่ย S นะครับจะทำการ Counter Attack หรือว่าทำการโจมตีสวนกลับทันทีนะครับ ด้วย damage หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะครับผม ซึ่งจากที่ผมลองหาข้อมูลตัวละครมานะครับผม ตัวละคร S เนี่ยเป็นตัวละครที่มีค่าเกราะเยอะที่สุดในเกมแล้วนะครับ เห็นไหมค่าเกราะของ S เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง นะครับ ขนาดตัวละครหนวดขาวนะครับที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่ในเซิร์ฟเวียดนามเนี่ยยังมีพลังป้องกันน้อยกว่า S อีกนะครับ พลังป้องกันของหนวดขาวเนี่ยรู้สึกว่าจะอยู่ที่ประมาณ สองพัน นะครับผม นั่นก็หมายความว่านะครับ ไม่ว่าตัวละครไหนก็ตามนะครับที่ทำการโจมตีใส่ S เนี่ย S ก็จะโจมตีสวนกลับแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม และนี่ก็จึงเป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะครับที่ทำให้ตัวละคร S เนี่ยเป็นตัวละครที่หลายๆคนนิยมมาใช้งานเป็นอันดับต้นๆนะครับ โอเคนะครับ เราก็พอจะทราบความสามารถแล้วก็รายละเอียดสกิลทั้งหมดของตัวละคร S กันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองเอาตัวละคร S เนี่ยไปทดลองใช้งานจริงกันนะครับว่าความสามารถของ S เนี่ยมันจะโหดขนาดไหนนะครับผมสำหรับตัวละครที่ผมนำมาทดลองเนี่ยก็จะเป็นตัวละคร S ระดับ สิบ ดาวนะครับ เลเวล สองร้อยห้าสิบ นะครับผม เดี๋ยวเราลองไปหาผู้โชคดีสักหน่อยนะครับ เอ๊มีคนแชร์บอสมาให้เรานะครับผม เดี๋ยวขอตีบอสแป๊บหนึ่งนะครับ เวลามีคนแชร์บอสมาให้เราเนี่ยแล้วเราไปช่วยตีนะครับ เราจะได้รับไอเทมด้วยนะครับผม เดี๋ยวขอขัดเวลาแนะนำสักแป๊บหนึ่งนะครับ <laughs> เห็นของฟรีแล้วก็เสียดายนะครับ นี่เห็นไหมเราได้เงินแล้วก็ได้เพชรมาฟรี แปดสิบ เม็ดด้วยนะครับ เป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองเอาตัวละคร S ไปสู้ดูหน่อยนะครับผม เดี๋ยวจะเอา S ใส่ไปตัวเดียวนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราลองมาสังเกตนะครับผม นี่นะครับ เวลา S โจมตีนะครับผม สังเกตดูนะครับ ลูฟี่โดนติดสถานะลดเกราะนะครับผม นั่นหมายความว่าเวลาที่ S เนี่ยโจมตีใส่ลูฟี่เนี่ย damage ก็จะรุนแรงขึ้นนะครับผม แล้วเดี๋ยวดูเวลา S ใช้ใช้ skill ulti นะครับผม ก็จะสุ่มโจมตีสามเป้าหมาย เห็นไหมครับ ศัตรูที่โดน S โจมตีสามเป้าหมายเนี่ย ก็จะถูกติดสถานะลดเกราะลงเหมือนกันนะครับ สังเกตที่ซันจินะครับผม สังเกตที่หมีนะครับ แล้วก็ชิริวเนาะ จะมีรูปสัญลักษณ์ที่เป็นโล่สีแดงอยู่นะครับ เหมือนกับลูฟี่เลยเนาะ ก็เป็นสถานะลดเกราะนั่นเองนะครับผม ซึ่งทำให้เวลาที่ S โจมตีใส่เนี่ย ก็จะทำ damage ได้รุนแรงมากขึ้นนะครับ นอกจากนั้นนะครับผม สถานะเผาไหม้เนี่ย สังเกตได้นะครับ ตัวละครศัตรูเนี่ย จะมีรูปควันไฟสีดำเกาะอยู่นะครับผม ซึ่งเจ้าสถานะเผาไหม้เนี่ย มันก็จะทำการลดเลือดตัวละครศัตรูที่ติดสถานะนี้เนี่ยเรื่อยๆทุกครั้งที่จบ turn นะครับผม ก็คือนอกจาก S จะทำ damage ปกติแล้วเนี่ย ยังได้ damage เพิ่มเติมจากสถานะเผาไหม้ด้วยนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ เดี๋ยว S ใช้ skill นะครับผม เห็นไหม ตัวละครจินเบย์แล้วก็ตัวละครคิลเลอร์เนี่ย มีสถานะลดเกราะอยู่นะครับผม นี่นะครับหนึ่งลุมหกนะครับ สบายๆเลยนะครับ <laughs> ตัวละคร S เนี่ยมันจะค่อนข้างใช้งานได้ เขาเรียกว่าไงอ่ะใช้งานได้ดีมากๆนะครับ แต่มันก็จะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งเลยก็คือ ถ้าสมมุติว่าตัวละคร S เนี่ยโดนศัตรูนะครับทำการใช้ skill ซี ซี ใส่เนี่ย ตัวละคร S ก็จะไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับผม skill ซี ซี เนี่ยก็จะเป็นพวก skill stun นะครับผม เป็น skill แช่แข็งนะครับ เป็น skill แช่หินนะครับผม แล้วก็ skill ใบ้พวกนี้นะครับผม เวลาที่ S โดนเนี่ย S ก็จะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าเราไปเจอ S ศัตรูฝั่งตรงข้ามเนี่ย และถ้าเราอยากจะจัดการ S เขาง่ายๆนะครับ ก็ให้จัดทีม ซี ซี มาสู้ S นั่นเองนะครับผม นี่นะครับ เห็นไหมครับ ติดสถานะเผาไหม้กันรัวๆเลยนะครับผม เกาะก็โดนลดนะครับ โดนติดสถานะเผาไหม้อีก แถมเวลาตี S ก็สามารถ Counter Attack สวนกลับได้อีกนะครับผม เป็นตัวละครที่แบบค่อนข้างครบเครื่องมากๆนะครับ ไม่แปลกใจเลยนะครับ ทำไมใครๆก็นิยมส่วนมากนะครับ จะรี ไอ ดี หา S มาใช้งานกันนะครับผม เดี๋ยวเรากด skip ไปเลยแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวดูนะครับ damage ที่ S ทำได้เนี่ยสามล้านกว่าเลยนะครับผมหนึ่งลุมหกที่แท้จริงนะครับ <laughs> ส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจากเลเวลของ S ที่มันเยอะกว่าด้วยนะครับผม แต่ถ้าเลเวลพอๆกันเนี่ย ผมว่ามันก็ยังสู้ได้อยู่นะครับ ถ้าใครเล่นเกาะชาบอนดี้บ่อยๆเนี่ยจะเข้าใจนะครับ เวลาไปเจอ S เนี่ยเป็นอะไรที่น่าเบื่อมากๆนะครับ เพราะว่าเลือดตัวละครในทีมเราเนี่ยจะถูกลดเยอะมากๆนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับกับความสามารถของตัวละคร S หมัดอัคคีนะครับ ก็โหดสมคำล่ำลือจริงๆนะครับผม แต่ว่าหลังจากที่ตัวละครลูฟี่นิวเวอร์เข้ามาเนี่ย ก็ทำให้หลายๆคนนะครับ เริ่มรู้สึกว่าตัวละคร S เนี่ยน่าจะไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่แล้วนะครับ เพราะว่าตัวละครลูฟี่นิวเวอร์เนี่ยมันเป็นตัวละครที่ Counter Attack ได้โหดกว่า S นั่นเองนะครับผม แต่จริงๆแล้วนะครับ ผมคิดว่าตัวละคร S เนี่ยก็ยังสามารถเอามาใช้งานได้ตลอดนะครับผม เพราะว่าตัวละคร S เนี่ยมันเป็นตัวละครสังกัด Strength นะครับผม มันก็เลยสามารถทำการอัปเกรดดาวได้ง่ายกว่าตัวละครลูฟี่นิวเวอร์นะครับ และอีกหนึ่งเหตุผลเลยก็คือ ถ้าในอนาคตเนี่ย ถ้าเกิดว่าตัวละครซาโบนะครับทำการอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ Global เนี่ย เราก็ยังสามารถเอาตัวละคร S เนี่ยไปทำการแลกเปลี่ยนเป็นตัวละครซาโบได้นะครับ โดยการใช้ฟังก์ชัน Convert ตรงนี้นะครับผม นี่นะครับ สมมุติว่าผมมี S ระดับ สิบ ดาวเนาะ สมมุติว่าอนาคตซาโบอัปเดตเข้ามานะครับ ผมก็หาซาโบมา ห้า ตัวนะครับ แล้วก็ทำการโอนย้ายดาวของ S เนี่ยไปให้ซาโบได้เลยนะครับผม โดยที่เราไม่จำเป็นต้องปั้นซาโบขึ้นมาใหม่นะครับ เพราะว่าตัวละครซาโบกับ S เนี่ยมันเป็นตัวละครสังกัด Strength เหมือนกันนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับสำหรับข้อมูลตัวละคร S หมัดอัคคีนะครับ ผมก็ขอจบไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผม ถ้าเกิดว่ามีข้อมูลอะไรที่ผมแนะนำผิดพลาดไปเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำผมได้ที่ด้านล่างคลิปเลยนะครับ ขออย่างเดียวนะครับ คอมเมนต์กันด้วยความสุภาพก็พอนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอตัวก่อนละกัน แล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อๆไปครับ